โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กับ map เดิมนั่นก็คือ The Mimic แฮ่ไม่ใช่ อ้าวเปิดมันก็โทรมาเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ก็ตอนนี้เราอยู่ใน map The Mimic ใน เอ้ย The Mimic อีกแล้ว The Intruder ดิเออ The Intruder ในด่านใหม่นะก็คือเขาได้เพิ่มด่านนี้เข้ามานะก็คือด่าน Subway นั่นเองก็คือทางรถไฟหรือสถานีรถไฟนั่นเองนะก็เปิดมาก็รับสายกันเลย เอากดรับสายไปดิเออ เฮ้ยคนที่มันอยู่ออฟฟิศอ่ะ ฉันจะไปหาแกตอนนี้แหละ วิ่งวิ่งวิ่ง น่ากลัวน่ากลัว <laughs> I'll get you แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะโอเคอันนี้ก็คือกล้องนั่นเองเออก็ถูกแล้วดิกล้อง ก็ด่านนี้นะมันจะมีทางลงด้วยนะครับนี่ ก็คือทางลงตัวนี้นะครับก็เวลาผีมันจะมา วิธีฟังเสียงก็คือมันจะมีเสียงปึ้งอยู่นะครับ ก็คือเสียงปึ้งปึ้งอ่ะนั่นแหละ เวลาได้ยินเสียงปึ้งอ่ะอันนี้ไม่ใช่เสียงนี้นะครับอันนี้เสียงซาวมันเฉยๆ เออก็ปึ้งนั่นแหละเออนั่นแหละ แล้วก็ ปิดกล้องมาหันหลังดูแล้วมันจะมีตัวแวบๆผ่านไปครับแล้วเราก็รีบลงมาตรงนี้แล้วก็ปิด แล้วก็รอสักจนกว่ามันจะมาจนกว่ามันจะไปนะครับ อะไรจนกว่ามันจะมาจนกว่ามันจะไปเฮ้ โอเคโอเคอันนี้คืออ๋อ ตัวที่มันจะมาหาเราไอตัวนี้นั่นเอง ตัวที่มันจะมาหาเราทาง ทางนี้จนไปถึงทางนั้นนะกับไอตัวที่มันลงรถไฟมามันก็จะมีรถไฟมาใช่ไหมเออ จะให้สถานีรถไฟมีเรือมาหรือไง ก็เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีรับมือแล้วกันนะรอให้มันมีเสียงปึ้งอ่าแบบแบบนะ นี่เสียงปึ้งปึ้งเนี่ยมันจะผ่านไปตรงนี้นะ โอเคแล้วเราก็รีบเข้ามาตรงนี้ไม่ต้องรีบก็ได้นะเพราะว่า ด่านง่ายมันจะ มันปรากฏตัวมาช้า โอเคส่วนด้านล่างนี้ก็คือเป็นที่ซ่อมไฟนั่นเองเวลาแบบดูกล้องแล้วไฟดับใช่ไหมก็คือซ่อมตรงนี้เหมือนเดิมนั่นแหละโอเค ระหว่างนี้ก็รอมันมาเปิดไฟก่อน อ่ามันมาแล้วนะ โอ้เสียงอย่างน่ากลัวเลย โอ้ยไปดิไปดิไปดิดังเกิน โอเคโอเค เสียงโคตรดังเลย โอเคต่อไปไอตัวตัวที่มันลงรถไฟมันจะมาตอนนี้นะ ก็คือไอตัวที่มันมาจากรถไฟนั่นแหละรถไฟมันจะผ่านมา โทรมาอีกแล้ว ก็คือเวลาไอตัวรถไฟมา ถ้ารถไฟมันมาแล้วมีรถไฟผ่านไปปุ๊บมันจะมีอ่ามันมาแล้ว อ่ารถไฟจอดเนี่ยมันพอมัน รีบปิดไฟทันทีนะครับ เนี่ยเวลารถไฟผ่านมามันจะมีโอกาสที่ตัวนี้ปรากฏมาด้วยนะครับแล้วก็ อ่ามันจะโทรมานะห้ามกดรับสายเป็นอันขาด ห้ามเลยนะแบบแล้วก็ปิดไฟแล้วก็สามารถเดินได้นะแต่ห้ามกดรับสายเพราะว่าถ้ากดรับสายมันจะบอกว่า ฉันเห็นคุณ แล้วมันก็จะมาตรงหน้าหน้าห้องเรานะ แล้วก็จะ ทะลุกระจกมาเลย ก็คือถ้าเรารับสายก็คือจบเลยนะเออไอตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไร ไอตัวซิกมานะครับ คืออะไรซิกมา ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะซิกมาที่แบบเพื่อนไออะไรไอ เหล่าข้าง <laughs> เหล่าข้างอะไรล่ะ นี่นี่ตัวนี้เนี่ยนี้นะนี่ โทรมารีบรับเลยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ คุณเหลือเวลาอีกห้านาทีสำหรับงานนี้จะจบลงไปในอีกห้านาทีอะไร อย่างงงเลยนะแปล มันยังไม่ไปอีกเหรอ เฮ้ยมันมายังไง อุ้ยอุ้ยแบบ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 เดี๋ยวขอส่องกล้องก่อนนะเพื่อลดความวิตกกังวล แล้วก็ปิดปิดปิดเอออย่างนั้นแหละเอ้ย โอเค เอ้ยเอาค้อนนี่ไปทุบหัวมันดีไหมเนี่ย โอ้มันมาซะเร็วขนาดนั้นแต่เสียงมันดังนะครับอุ้ย ไปไปไปเสียงดังเกิน เฮ้ยมันดังจริงนะไอตัวนี้ ทุกคนลองมาเล่นดูนะครับเสียงมันดังมาก <laughs> เสียงมันจะดูหดหู่ไหมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงมันจะดูแบบรำคาญหูนิดหน่อยนะครับไอตัวที่มันลงรถไฟมาเฮ้ย เฮ้ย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 กดกด ไม่มานะเฮ้ยโทษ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 นะโทษโอ้มันมาแล้ว โอ้ตายตายยังไงก็ตายโทษนะเมื่อกี้คำหยาบนะเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจพูดนะ สวัสดีครับ โอ้โหแพ้เลย You have died โอ้จบเลยนะครับ